All praises to
ท่านผู้ชมครับย้อนไปในอดีตของชาวจามปาหรือแขกจามที่ตกเป็นเมืองขึ้นของสยามประเทศและได้ถูกนำเข้ามาในสมัยพระเจ้าตากสินชาวจามได้ถูกนำมาไว้ที่บ้านแขกครัวหรือบ้านครัวในปัจจุบันโดยได้รับพระราชทานที่ดินจากรัชกาลที่1เพื่อตอบแทนที่ชาวจามได้ร่วมรบในสงครามเก้าทัพซึ่งใช้ชื่อว่ากองกำลังอาสาจามชาวจามได้มีวัฒนธรรมซึ่งเป็นของตนเองและในปัจจุบันวัฒนธรรมเหล่านั้นกำลังเลือนหายไปทำไมจึงเป็นเช่นนั้นติดตามชมได้ในช่วงมุสลิมบางกอกครับ
'Cause Allah is always by your side.
สนับสนุนโดย กองการท่องเที่ยวสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร
แนวริมคลองแสนแสบย่านใจกลางเมือง ที่นี่คือชุมชนมุสลิมเก่าแก่ของชาวจาม ซึ่งเข้ามาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือน อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้เนิ่นนานมาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์
ก่อนจะเข้าใจเรื่องบ้านครัวเนี่ยต้องเข้าใจเรื่องที่ว่าหลังจากกรุงศรีอยุธยาแตก 2310 นี่นะมาไอ้เมืองที่เป็นประเทศราชทั้งหลายเนี่ย ที่เป็นประเทศราชนี่ก็ ไอ้ แยกตั้งตัวเป็นอิสระกันคล้ายๆว่าเมืองแม่แตกกันทุกคนเป็นอิสระอะไรกันอย่างนั้นมาพอหลังจากนั้นก็เริ่มแยกแตกตัวกันมา กระทั่งมาถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินก็เริ่มปราบปรามก่อนปราบมาทางเขมรก่อน เพราะเขมรเป็นประเทศราชปราบมาทางเขมร ตอนแล้วก็ได้เฉลยจับเฉลยเขมรมาส่วนหนึ่งเอามาไว้ข้างในตัวเมืองชั้นใน พอมาถึงยุคของ รัชกาลที่หนึ่งปราบไปทางปักใต้ก็จับคนมาเป็นเฉลยจำนวนมากแล้วมารวมกันคือมารวมกันชั้นในแล้วพอดีตอนนั้นก็ รัชกาลที่หนึ่งให้ขุดคลองจากเริ่มต้นที่สะพานผ่านฟ้าเนี่ยที่เราเห็นสะพานผ่านฟ้าเนี่ยก็มาจุดอยู่แค่วัดพยังหรือแค่วัดบรมนิวาสชนชาติที่มาอยู่ก่อนในนี้คือพวกเขมรพวกจามมาอยู่ที่นี่ก่อน มาอยู่ที่เนี่ยบริเวณบ้านครัวเนี่ยก็มาลอก มันมีลำรางเก่า ลำรางร่องระบายน้ำฝนตกมาใช่ไหมก็มีน้ำกระเซาะไปตามรางก็ขุดมันกว้างใหญ่หน่อยตอนนี้พอถึง รัชกาลที่หนึ่งให้ขุดคลองมหานาคมาพอมาได้หน้าวัดถึงหน้าวัดบรมนิวาสได้ก็เกิดสงครามเก้าทัพก็เลยสั่งหยุด ไว้ ก็เกณฑ์คนไปเกณฑ์ทั้งเขมรทั้งมลายูอะไรที่ หลังสงครามเก้าทัพ ปี 2328 พอปีหนึ่งประมาณ 2329 สงครามก็ยุติลง
เมื่อได้ร่วมรบและจนได้รับชัยประเทศไทยเราสยามเราได้รับชัยชนะก็ได้ปูนบำเหน็จความดีความชอบกันก็คือได้อยู่กันตรงนี้จนกระทั่งมาถึงใน ช่วงสมัยรัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วก็มีการนำเอา เขมร อีกชุดหนึ่งมาและอาจจะเป็นชุดสุดท้ายของชาวมุสลิมจามที่เข้ามาอยู่ในประเทศสยามแห่งนี้ก็มารวมกันอยู่ที่นี่แล้วก็เอาชาวมลายูที่มีการแข็งเมืองทางภาคใต้เอาพวกตานีเอามาก็เอามาพักรวมไว้ที่นี่เพราะเห็นว่าอาจจะเป็นพวกแขกพวกอะไรทำนองนั้นเอามาก็มารวมกันแล้วก็มีการขุดคลอง
มาขุดต่อจากคลองมหานาค ที่ขุดค้างไว้ตอนไปออกสงคราม ขุดคลองก็ตั้งวัดบรมมาพอขุดมาก็ขุดคลองซึ่งแต่เดิมอ่ะมันก็เป็นลำรางอยู่แต่เมื่อเบิกให้กว้าง เบิกให้กว้างมาแต่ที่คลองแสนแสบเนี่ยจะสังเกตได้ว่าธรรมชาติเนี่ยมันจะต้องเป็นแนวตรงเป็นแนวตรงนี่ว่า แต่ว่าพอเริ่มขุดมาเนี่ยมันก็เริ่มโค้งแล้ว เรา ก็พิสูจน์ว่าเอ๊ะทำไมมันโค้งแล้วก็มาพิจารณาดูจากเอาแผนที่มากางดูกองแสนแสบเริ่มขุดเนี่ยจะว่าหลบวัดไพยังก็ไม่ได้เพราะวัดไพยังเนี่ยสร้างในสมัยรัชกาลที่3แต่คลองแสนแสบเนี่ย ช่วงนี้นะช่วงบ้านครัวช่วงนี้ไปถึงคลองตันเนี่ย <coughs> มันขุดในสมัยรัชกาลที่1เพราะฉะนั้นมาพิจารณาดูแล้วเอาแผนที่มากางพิจารณาดูอ๋อมันขุด ผ่านคือต้องมาผ่านมัสยิดนี้ มาขุดเพื่อหลบมัสยิดแต่นี่การขุดหลบมัสยิดเนี่ย เราพิจารณาดูว่าความน่าจะเป็นเนี่ยพวกแม่ทัพในกองที่เป็นผู้บัญชาการขุดคลองเนี่ยต้องเป็นมุสลิม เพราะรู้ว่าไปชนมัสยิดก็ต้องรื้อมัสยิด รื้อกุโบร์เพราะนี่แสดงให้เห็นว่าในสมัยรัชกาลหนึ่งขุดคลองเนี่ยมัสยิดเนี่ยตั้งมาแล้วแต่จะใหญ่เล็กในเรื่องหนึ่งนะมัสยิดตั้งมาแล้วมีสุสานเรียบร้อยแล้ว
ก่อนหน้าที่ มัสยิดหลังเดิมที่จะสร้างขึ้นเนี่ยนะมันก็ไม่มีปรากฏหลักฐานว่า พี่น้องบรรพชนในรุ่นนั้นเนี่ยเขาได้ใช้อาคารอะไรหรือตรงไหนเป็นที่ประกอบศาสนกิจเพราะโดยปกติพี่น้องมุสลิมก็จะต้องมีการประกอบศาสนกิจ5เวลาเนี่ยเท่าที่ทราบก็คือว่า พญาราชวังสันบัวเนี่ยนะท่านก็รวบรวมแล้วก็ท่านก็ดำริก็คือสร้างมัสยิดหลังนี้ขึ้นใช้งานมาประมาณ ถึงปี 2496-97 เนี่ยก็รื้อ อาคารของมัสยิดหลังแรก แต่คงสภาพมุกไว้นะฮะคงสภาพมุกไว้ตามเดิม เมื่อรื้อก็สร้างใหม่ใช้เวลาประมาณ2 ปีสร้างใหม่ก็คือเป็นอาคารมัสยิดสภาพปัจจุบันนี้ จากที่เรามีมัสยิดหลังแรก นะฮะแล้วก็ครอบครัวก็ขยายไปจากที่เคยเป็นสวนบ้างนะในอดีตเนี่ยเคยเป็นสวนบ้างเป็นบ่อปลาบ้างนะฮะเมื่อมีการเติบโตครอบครัวโตขึ้นมีลูกมีหลานขึ้น คนก็ขยายออกไปเมื่อขยายออกไป การมาใช้มัสยิดเนื่องจากพื้นที่ภูมิศาสตร์เราบอกมันเป็นพื้นที่ที่ยาวแล้วกลางค่ำคืนเนี่ย มันก็ไม่ได้มีไฟสว่างเหมือนในยุคปัจจุบันนี้จึงทำให้มีการสร้างมัสยิดหลังที่สอง นะฮะจากความที่ไม่สะดวกในการใช้ในบางโอกาสก็มีการสร้างมัสยิดหลังที่สองขึ้นก็คือ ตรงบริเวณเกาะกอยนะจะเรียกว่าเกาะกอยเนี่ยมีการสร้างหลังที่สอง ก็คือมัสยิดดารุลฟาลาห์ปัจจุบันนี้ นะครับห่างจากมัสยิด ดายามิอุลคอริยะหลังแรกนี่ก็ระยะทางก็คิดว่าอยู่ราวๆประมาณสัก 500-600 เมตรทางเท้านะฮะเดินทาง เลียบไปตามคลองแล้วก็หลัง ที่สามอีกหลังหนึ่งเนื่องจากชุมชนบ้านครัวเนี่ยเราอยู่ริมคลองทางซีกฝั่งทิศใต้ก็คือที่เป็นเขตปทุมวันปัจจุบันนี้เนี่ย ก็ยังมีกลุ่มหนึ่งที่เป็น มุสลิม อยู่ด้วย ก็ไม่สะดวกอีกเหมือนกันในเรื่องของการข้ามน้ำข้ามคลองมาเพราะว่ามีสะพานข้ามคลองเพียงแห่งเดียวอยู่ตรงบริเวณ บ้านครัวกลาง นะฮะแต่ภาพก็คือ เลยจากถนนบรรทัดทองปัจจุบันนี้ไปทางด้านทิศตะวันออกประมาณ100 เมตร200 เมตรนี่การเดินทางมาลำบากเขาก็เลยสร้างมัสยิดเป็นหลังที่3ขึ้นแต่นี้มัสยิดหลังที่3เนี่ยต่อมาได้มีการย้ายจากฝั่ง ทิศใต้ของคลองแสนแสบก็คือฝั่งเขตปทุมวันกลับมาสร้างทางด้าน ทิศเหนือของคลองแสนแสบก็คือเขตราชเทวีนะฮะชื่อมัสยิดสุรกุลมุตตะกีนเป็นหลังที่3ห่างจากมัสยิดยามิอุลคอริยะบ้านครัวหลังแรก ถ้าเป็นทางระยะทางตรงเนี่ยไม่เกิน200 เมตร พวกวัฒนธรรมเนี่ยนะฮะมันมีติดมาบ้างเท่าที่เราได้สัมผัสก็คืออย่างวัฒนธรรมทางเรื่องของอาหารการกิน นะอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นอาหารคาว ไม่ว่าจะเป็นอาหารหวานนะฮะอย่างง่ายๆก็คืออาหารคาวเนี่ย แกงส้มเนื้อ คนไทยเราเนี่ยถ้าบอกว่าแกงส้มเนื้อเนี่ยมีด้วยเหรอเขาจะถามอย่างนั้นแต่คนที่บ้านครัวเนี่ย เขาจะเรียกแกงส้มเขมรอีกอันหนึ่งก็คือเนื้อซัมเบิลเนื้อซัมเบิลคล้ายๆเนื้อทอดน้ำมันเนย นะฮะเนื้อทอดน้ำมันเนย ทุกวันนี้ก็มีคนทำได้ ไม่กี่บ้านส่วนของหวาน ที่ทำอย่างสม่ำเสมอเลยก็คือเรียกบอบอสแดก นะเป็นขนมหวานที่คล้ายๆกับข้าวเหนียวเปียกของไทยเราเนี่ยบอบอสแดกเนี่ยจะใช้ข้าวเหนียวใช้ สาคูแล้วก็ใช้ถั่วเขียว คั่วกระเทาะเปลือก นะครับ เอามาผสมมากวนแค่ข้าวเหนียวเปียกแล้วก็จะมีราดหน้าด้วยกะทิสดขนมดั้งเดิมก็มีอีกอันหนึ่งแต่คนก็ไม่ค่อยทำกันและทำกันไม่เป็นก็ไม่รู้นะอย่าง ก็เรียกกอและซอ กุและซอคล้ายๆขนมเปียกปูนขาว นะคล้ายๆขนมเปียกปูนขาวแต่ว่า กุและซอเนี่ยจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสีขาว แล้วก็ ราดด้วยน้ำเชื่อมที่ใส่งา นะฮะว่านั้นก็เรียกว่า สิ่งที่ติดตัวมากับบรรพชนที่หลงเหลืออยู่ นะภาษาพูดอีกอย่างหนึ่งภาษาพูดคนในบ้านครัวสัก 5,000 คนเนี่ยเหลือคนพูดได้ไม่ถึง5 คน ก็คือคนต้องอยู่ในวัยที่อายุ70ขึ้น
สมัยก่อนส่วนมากจะพูดภาษาเขมรนะพูดเฉพาะตรงนี้แนวริมคลองนี่จนไปถึงวัดพยังเนี่ยจะพูดเขมรหมดก็มีเพลงกล่อมเด็กก็จะมีส่วนมากจะใช้คำว่า เหมาะแม่เอ้ยคนจ้องสีเจ๊กเป็นนายจนเด็ก โกนรวยเจ๊กสีเขาก็บอกว่าเหมาะแม่เอ้ยลูกอยากกินกล้วยใช่ไหมพ่อแม่เข้านอนลูกก็ขโมยกล้วยกิน แต่เดี๋ยวไม่มีแล้ว มีแต่เพลงฝรั่งว่าโลกโลกเจ๊ก
อดีตที่ถูกเล่าสืบต่อกันมา แม้จะไม่มีภาพเช่นที่ว่านั้นหลงเหลือให้เห็นอีกแล้ว แต่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้ ก็ไม่เคยที่จะลืมรากเหง้าซึ่งบรรพบุรุษของพวกเขาได้ทิ้งไว้ให้
All praises to Allah.